ภานุรัจน์จัดเต็มวันนี้นะคะเป็นเรื่องราวของรักแท้ของชายหญิงพิการคู่หนึ่งค่ะที่สัญญาว่าจะดิ้นรนต่อสู้ชีวิตไปด้วยกันจนกว่าจะตายจากกันไปข้างหนึ่งนะคะ
แขนข้างเดียว ตระเวนเก็บขยะขายเลี้ยงปากท้องตนและภรรยา ลุงสุวรรณเผย กลายเป็นคนแขนด้วนด้วยอุบัติเหตุขณะทำงาน
มาถึงเพชรหอมสงสัยนะคะ วันนี้ไปที่ถนนราชพฤกษ์ตามที่ชาวบ้านเขาร้องเรียนมา ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรตามคุณเพชรหอมไปชมกันค่ะ
เพชรหอมสงสัย มาแล้วจ้าพี่จ๋า ที่ถนนราชพฤกษ์ลงอุโมงค์วงแหวนเห็นแล้วตกกระจายกำแพงทั้งผุทั้งพัง ผนังบางจุดพังทั้งแถบ เป็นแบบนี้มาตั้งแต่น้ำท่วมใหญ่ปี 54 แล้วจ้า ขับรถผ่านแต่ละทีไม่รู้ว่าจะหล่นมาทับวันไหน เอ ปล่อยทั้งกำแพงทั้งผนังอุโมงค์พังแบบนี้